ตุ้มแพรวพาเพลินสวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆน้องแพรวอยากได้ปูไปดองว่าซั่นครับ ช่วงนี้ข้าวใหม่ปลามัน ปูก็มัน ก็เลยอยากกินปูดองมันๆจัดให้ตามคำขอครับ ผมก็เลยว่าจะพาทุกท่านมาหาใส่ลอบปูหรือว่าแงบปู เอาลอบกบนั่นแหละครับ มาใส่ ใส่ก็ใส่ง่ายๆครับบ่ต้องวิธีรีตองมากมายใส่เหยื่อเข้าไปแล้วก็จับวางจับวางโลด คันแม่นเฮาใส่ลอบกบ เฮาก็ปัดๆกวาดๆให้มันเป็นแปลนปกๆไปพอให้กบบ่ตื่นอยู่เดะอันนี้เฮาก็ จับวางจับวางโลดครับ หม้องใดมี หม้องใดคิดว่าปูจะหลายก็ใส่ไปเลยครับ แต่ว่าแถวบ้านผมนี่ปูหลายเนาะครับเนาะ หมายกะท้ายนาคือเก่านั่นแหละครับ ท้ายนาหรือว่าฮ่องเหมือง เว้าง่ายๆกะตีนนาล่ะครับเนาะ หม่องที่ผมพามาใส่เบ็ดกบอยู่ดูๆนั่นล่ะ ยามแล้งมานี่น้ำขอดน้ำแห้ง ฮูเต็มขอบๆนี่ครับ บ่อึดเลย เพราะว่าช่วงนี้น้ำนำไฮ่นากะขอดกะแห้งเบิดแล้ว ใกล้จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ปูเขากะหลั่งลงมาหาอยู่นำฮ่องครับ ผมใส่มานี่ประมาณสามสี่หลังแล้วครับ ไป ลุยนำกันต่อครับ มื้ออื่นเช้าครับ เฮาจั่งมาลุ้นนำกันว่าจะหมานบ่ พ้อกันมื้ออื่นครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ไปเบิ่งลอบปูนำกัน อากาศเย็นๆครับ ตอนเช้า เผลอๆกบเข้าพร้อมพุ้นแหละ กบก็เข้าได้เนาะครับ เหยื่อเฮาก็เอาปลาใส่คือเก่านั่น แต่ว่าเฮาจะใส่เลิกๆแหน่ จริงอยู่เด้ครับ จะน้อยจะหลายส่ำใด ลุ้นเบิ่ง โอ้ ผิดตัวหนึ่ง น้องๆ โอ้ เอา เอาก่อน นอกก็เอา เขาซ่าก็มูบ่ นะครับ โอ้ หลายอยู่ครับ หก เจ็ด แปด เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน เอาตัวนี้ใส่ก่อน เออ เออ อย่าหนีบ อย่าหนีบ โอ้ เหยื่อเฮายังครับ อืม คุณนะครับ โมเมนต์หน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ หลาย เดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันอยู่บ้าน สุดยอดครับ สิบขึ้น หลังนี่ เหยื่อนี่สามารถเอาไปใช้งานได้ต่อเด้ครับนี่ ถ้าจะให้ดีเวลาเอามาใส่อย่าเอาเกล็ดออกนะครับ คันเราเอาเกล็ดใส่ไว้ปูจะกินยากจักหน่อย เราก็เอาไปใช้งานต่อได้ รอบหน้าได้ เก็บไปเก็บไปเลยครับ เอาไปเทเทเดียวอยู่บ้าน เอ้า หลังนี้คือบ่มี เอ้า เอาเหยื่อไปใส่พี่น้อง อือ เหยื่อบ่มี แสดงว่าเขาออกได้นี่ เอ้า ออกวิธีใด เอาผมมาเงึดเจ็บบาน เหยื่อก็หาย ฮึ แตกเว้ย <laughs> คันว่ากบตำออกนี่ผมจะงึดอยู่เด้ อันนี้เหยื่อมันหายแล้วก็บ่มีหยังนี่นะ คันว่าปูนี่ทางออกนี่มันออกยากอยู่เด้ครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไป ไปไหม เอาลังไหม แต่ว่าลอบบ่เสียก็โอเคละ มีทางหนึ่งที่เขาจะออกได้ก็คือหอยเขาครับ หอยเขาแล้วหอยเป็นเอียงที่ว่าไปซ่ามาซ่า มันก็เลยไปเปิดฝา ปูก็เลยออกบัดนี้ ลากเหยื่อออกไปกินข้างนอกจ้อย อยู่ไสล่ะ หลังนี่ หาทางเข้าบ่พ้อ โอ้ อันนี้ก็หลายครับ บ่ต่ำกว่าสิบคือกันล่ะ หลังนี้ แต่แนวเดียวครับ โอ้ เดี๋ยวไปเทเบิ่งอยู่บ้านงามๆครับ สะใจน้องแพรวเลยบัด ผมบ่ได้ใส่ไกลกันนี่ครับ หลังหนึ่งหลังหนึ่งห่างกันประมาณสิบเมตรเอา นี่หลังหนึ่งอยู่นี่ อีกหลังหนึ่งอยู่หั่น อยู่หม่องโค้ง หม่องมุมนั่นครับ หลังหนึ่งอยู่ทางหน้าเฮานี่ ปูมันหลายครับ มีอยู่ครับ หลังนี้ก็มีอยู่ เนาะ บ่ต่ำกว่าสิบ เหยื่อก็เบิดเลย โอ้ ปูตัวงามครับ นี่ตัวงาม ลืมเบิ่งกล้อง พี่น้องเลยจะบ่เห็นนำ นะครับ อยู่ทางหน้าครับ ใกล้ๆกัน อืม ยิบยิบยุบยิบอยู่ครับ อืม อันนี้บ่ปานใด เดี๋ยวยกขึ้นมาเบิ่งข้างล่างก่อน โอ้ ได้อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ โอ้ บ่ปานใดก็สิบตัวอยู่ครับ ไปต่อ เอา รอบตีงอยู่ครับ รอบตีงอยู่ คันแม่นผู้ใดบ่มีปลาก็เอาโครงไก่ก็ได้เด้อครับ โครงไก่ผมคิดว่าน่าจะเข้าดีคือกันล่ะ พู้นน่ะ โอ้ บ่ต่ำกว่าสิบดอก เบิ่งอยู่นี่ พู้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห สิบโตอีกแล้ว มันมันมัน ลุยกันต่อครับ ทางพุ่น ใกล้ๆกันนี่แหละ หลังนี้เหยื่อหายเลยครับ ฝาน่าจะเปิด ปูน่าจะออกได้ จังหวะที่ ตัวอื่นเข้ามาแล้วฝาเปิด แล้วตัวอยู่ข้างในเอามือไปงะไว้บัดนี้ เลยพากันออกได้จ่อย สองแต้มครับ แต่ว่าอันนั้นทรงเพียกๆอยู่ ต่อหน้าฮ้อน มันเป็นนำง่าลอบอ่อนครับ คันง่าลอบอ่อนนี่ออกแน่นอน โอ้ อันนี้หลายอยู่ครับ บ่ต่ำกว่าสิบ พุ่นข้างนอกก็มีครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับออกก่อน นี่เอาเข้าไป เออโอ้โห อู้ย หลังนี่ไหม ปวดพว โอ้โห ผมเป็นเศร้าแล้วนี่ เต็มเลยครับหลังนี่ โอ้ เพียกเพียกอยู่ครับเพียกเพียกอยู่ หลายอยู่ด้วยนี่ เหยื่อก็มาอยู่ข้างนอกครับ พี่เหยื่อพี่น้อง พี่แสดงว่าเขาเอาออกมาได้ โอ้แน่นอนแต่ว่าปูไง โอ้ยขันออกบ่ได้นี่ผมว่า เขาไปกินในหันหลายกว่านี้ด้วยนี่ หาแต้มครับ นี่แหละปัญหาครับ <laughs> ปัญหาฝาลอบเปิด ปูออกได้ โอ้ย จังมาใส่ใหม่ ลงข้างหน้าครับ นี่ครับข้างนอกก็เต็มอยู่แดนเต็มอยู่ ปูก็ได้ หลังนี้ก็หลายอยู่ หาหกตัว เอาเหยื่อออกอีกแล้ว ผู้ใดลอยเหยื่อไปกินเนาะ หาหกตัวครับ สังเกตเบิ่งหลังใดคันเหยื่อบ่ออกไปข้างนอกนี่ หลายแน่นอนครับ อืมเพียกเพียกอยู่ครับ เต็มมาเนี้ย มันเต็มโมเมน เหยื่อหายอีกแล้ว เก่งเนี่ยปูแบบนี้ หกเจ็ดตัวครับ อืม อันนี้หลายอยู่ครับ โอ้ สิบกว่า สวยงาม เหยื่อออกคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าก็หลายอยู่ สองหลังสุดท้ายครับ อืม เห็นขาอยู่ เหยื่อยังพร้อม คันเหยื่อยังนี่ต้องหลายครับ อืม สิบกว่า มันมันมัน หลังสุดท้าย เป็นยังไง เกียกเกียกอยู่ดิ พู้นนะ อยู่ข้างนอกก็มีครับ เต็มอยู่ โอ้โห มันนี่หน่อยเลยครับ อยู่ข้างนอกนี่ เอ้า อันนี้คือบ่มี โอ้ย ลักกินของกันเว้ย ออกไปครับ ยังสองตัว เหยื่อหาย มันออกวิธีใด มันงึดมันงอแท้ เก่งเก่ง มาหมานอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปเทให้เบิ่งอยู่บ้าน คันแม่นเบิด ผมก็จะพามาใส่ใหม่ รอบหน้าครับ พุดพุด เต็มอยู่พี่น้อง ง่าไม้ง่าไหลอยู่สิเขาส้นดีดี อันนี้เหยื่อแทบจะเหมือนเลยครับ หลังนี่ เปิด สองโหลใหญ่ๆพุ่นละครับ หมานหมานหมาน สะใจแม่บ้านเลย นะ ไว้น้องแพรวดองครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจผมกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สองโหลถึงสามโหลพุ่นละครับนี่ หลายแฮง ไซส์ใหญ่ไซส์น้อย